สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับตัว Pajero 8 Speed นะครับเป็น New Pajero 2015 นะครับคันนี้วิ่ง 320,000 กิโลนะครับลูกค้าติดต่อเข้ามา flushing เกียร์หลายทีแล้วแต่ว่าไม่สะดวกไม่ว่ากันสักทีวันนี้มีโอกาสเลยได้มาทำนะครับก็เคสของ Pajero 8 Speed นะฮะเราเคย flushing ไปเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้วหรือว่าอาจจะต้นเดือนผมจำไม่ได้ประมาณช่วงนี้3สัปดาห์นะก็ผมเคยรีวิวให้ดูแล้วนะฮะดูอ่างเกียร์ของ Pajero ตัวนี้นะครับมันจะมีตัวเว้าลงมาเนี่ยนะฮะซึ่งเวลาถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ยตัวนี้มีความจุน้ำมันเกียร์ทั้งลูกนะฮะอยู่ที่ 12.8 ลิตรฟังดีๆนะฮะ 12.8 ลิตรแต่เวลาเราถ่ายน้ำมันเกียร์ลงมามันออกมาแค่ 2 ลิตรผมเลยเอาแกลลอนเนี่ยมาลองรับตัวให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันจะออกมา 2 ลิตรตามที่ผมบอกจริงไหมเพราะว่าคันนี้เมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นลูกค้าแจ้งว่าเข้าศูนย์ตามระยะตลอดผมก็เลยบอกว่าเข้าศูนย์ตามระยะของมิตซูเนี่ยนะฮะน้ำมันเกียร์เนี่ยเขาเปลี่ยนทุกๆ100,000 กิโลเพราะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตามระยะที่ศูนย์แนะนำนะฮะเขาจะเปลี่ยนให้ที่ 100,000 กิโลแต่น้ำมันเกียร์ 12.8 ลิตรถ่ายมาได้แค่ 2 ลิตรจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับ อันนี้คือรูถ่ายน้ำมันเกียร์ของเขานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะออกมาเท่าไหร่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงอันนี้มันเป็นเช็คล้น ดูกันว่านี้ออกมาเท่าไหร่ รอถ่ายจนจบเลยนะครับว่าจนหยดสุดท้ายนะว่าจะออกมาเท่าไหร่นะครับตอนนี้ระดับออกมาได้1 ลิตรครึ่งแล้วนะครับ ดูนะครับว่าถ่ายท้องอ่างนะครับมาตรฐานที่ศูนย์ก็คือแจ้งไว้นะครับมาตรฐานโรงงานนะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุกๆ100,000 กิโลเมตรนะครับ100,000ของมาตรฐานศูนย์คือการถ่ายท้องอ่างมาดูกันนะครับว่าคันนี้จะออกมาทั้งหมดกี่ลิตรนะครับตอนนี้ได้ประมาณจะ2 ลิตรแล้วนะครับดูระดับตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูกันว่าออกจนมันหยดติ๋งๆนะฮะมันจะได้กี่ลิตรนะครับจากน้ำมันเกียร์ทั้งหมดความจุ 12.8 ลิตรตามคู่มือของ SP6 นะครับ เราดูไปเรื่อยๆถ่ายอ่างออกกี่ลิตร คันนี้ได้มา 2.5 ลิตรแล้วนะครับ ครั้งก่อนที่เราทำ flushing ไปพร้อมเปิดอ่างท่านั้นมาจากโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เลยมา flushing กับเราที่แรกนะครับครั้งแรกเลยที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ก็ 120,000 กิโลนะครับถ่ายอ่างออกมาแค่2 ลิตรเดี๋ยวดูกันคันนี้จะออกมาเท่าไหร่ ระดับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคันขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์รอบก่อนว่าช่างอาจจะเติมเกินเติมขาดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราจะเช็คล้นจากระดับตรงนี้นะครับ คันนี้ได้มาเกือบจะ3 ลิตรแล้วนะฮะเกือบจะ3 ลิตรแล้ว ใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะถึงระดับที่มันถ่ายออกไม่ได้แล้วนะครับสังเกตอ่างตรงนี้นะฮะยังจะมีในกระบะตรงนี้อีกนะครับที่มันไม่สามารถออกได้เพราะมันเป็นแอ่งกระทะถ้าเราไม่เปิดอ่างเกียร์ก็ออกมาไม่หมดจากในอ่างและยังไม่พอจะคาอยู่ในระบบอีกต่างหากนะครับประมาณ 70-80% 70% เป็นน้ำมันเกียร์ที่ตกค้างและ 80-90% เป็นตะกอนความเข้มข้นของสิ่งสกปรกที่ตกค้างในระบบนะครับดูแล้วตรงนี้น่าจะมีการเติมระดับน้ำมันเกียร์เกินมานะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาเพราะครั้งก่อนเปิดครั้งแรกจากศูนย์บริการนะครับที่ไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาก่อนนะฮะก็คือ120,000 กิโลเมตรคันนั้นก็คือออกมา2 ลิตรพอดีเป๊ะคันนี้ได้ 3.7 และ 3.6 แล้วอาจจะมากถึง4 ลิตรนะครับคันนี้ รอดู ถึงบอกนะฮะระดับน้ำมันเกียร์นะครับถ้าเติมขาดเกียร์ก็พังเติมเกินก็ส่งผลในระยะยาวนะครับเติมเกินส่งผลในระยะยาวก็คือในเรื่องของแรงดันน้ำมันเกียร์มันจะสูงเกินไปนะครับจะส่งผลทำให้การเปลี่ยนเกียร์มันอืดได้เหมือนกันนะครับรถวิ่งไม่ออกรวมถึงแรงดันจะทำให้พวกซีลยางต่างๆเกิดความเสียหายนะครับส่วนน้ำมันเกียร์ที่ขาดนะครับก็จะส่งผลให้การทำงานของเกียร์ทำงานไม่ได้นะครับขัดข้องนะครับตรงนี้ถ่ายให้ดูแล้วนะฮะจนหยดเป็นเส้นนี้แล้วนะครับได้มาทั้งหมดไม่ถึง4 ลิตรประมาณ 3.8 3.9 ลิตรนะครับไม่เกินนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเปิดอ่างตรงนี้มาจะได้ประมาณ4 ลิตรไม่เกินนี้เท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดอ่างเปลี่ยนไส้กรองนะครับคันนี้นะฮะก็จะได้การเจือจางน้ำมันเกียร์ไปเพียง 30% นะครับ 30% คำนวณยังไงก็คือ 12.8 นะครับกับตัวนี้ไม่ถึง4 ลิตรนะครับประมาณ 30% นะครับ ก็คือ1ส่วนใน3ส่วนนะครับที่ออกมาและตะกอนก็คาอยู่ในชุดวาล์ว body เอยในชุด torque converter เอยคือส่วนบนของไส้กรองเกียร์ขึ้นไปไม่สามารถออกมาได้นะครับแต่การ flushing เนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเต็มระบบ 100%เลยนะครับผม โอเคน่าจะพอแค่นี้แล้วนะครับยังไงก็ไม่ถึง4ลิตรนะครับแต่ว่าแตกต่างกับรอบก่อนที่เปิดอีกคันหนึ่งไปอีกคันหนึ่งเปิดอ่างถ่ายท้องอ่างออกมาได้แค่2ลิตรเท่านั้นเองนะครับโอเค stop ได้เลยครับครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นชุดที่เราเรียกว่า solenoid valve นะครับตัวนี้จะเป็นตัววาล์วควบคุมน้ำมันเกียร์แต่ละ speed นะครับดูตรงนี้เห็นดำๆนี่ไหมฮะเห็นไหมพอนิ้วผมเช็ดแล้วมันขาวออกนี่คืออะไรนี่คือเกิดคราบโคลนนะครับจากพวกชุดคลัตช์ที่มันสึกออกนะครับมันก็จะมาจับตามโลหะพวกนี้ครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกรองเกียร์นี่จะเป็นอ่างเกียร์ที่ผมบอกเห็นไหมอันนี้พอดีเปิดอ่างแล้วน้ำมันมันไหลลงมากระทะตัวนี้ก่อนหน้านี้คือไม่มีน้ำมันเกียร์อันนี้คือน้ำมันที่คาในอ่างนะครับ ดูน้ำมันที่คาในอ่างสีเป็นไงฮะดำสนิทเลยนะครับ ดำสนิทเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไส้กรองเกียร์นะครับแล้วก็ประเก็นอ่างนะครับ เดี๋ยวจะถอดประเก็นจะถอดตัวไส้กรองเกียร์ลงมาให้ดูความสกปรกของมันนะว่าดำขนาดไหนครับตรงนี้จะเป็นไส้กรองเกียร์เก่าที่ถอดออกจากรถนะฮะ300,000 กิโลนะครับดูสีข้างในนะครับ ดำสกปรกแล้วนะครับดำสกปรกแล้วนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่างเกียร์นะครับคุณก็จะเห็นว่ามันจะมีแม่เหล็กคอยจับเศษโลหะที่เกิดจากการสึกหรอของเกียร์เรานะครับหล่นลงมาที่ก้นอ่างแล้วแม่เหล็กตัวนี้จะดูดไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเศษโลหะสีเงินๆเห็นไหมครับ ดูความหนาของโคนแม่เหล็กกันนะครับทีนี้อันนี้ก็จะเป็นประเก็นแล้วก็จะจัดการเปลี่ยนใหม่อันนี้จะเป็นสีชุดใหม่นะครับดูสีของไส้กรองจะแตกต่างกันนะครับเราบอกว่าให้เปลี่ยนแสนกิโลกันนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าไส้กรองเกียร์ตันจะเป็นยังไงตัวนี้มันไม่มีวาล์วฉุกเฉินนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากรองเกียร์ตันมันก็ส่งผลทำให้น้ำมันเกียร์เนี่ยขึ้นไปหล่อเลี้ยงขึ้นไปส่วนบนของชุดวาล์ว body หรือสมองเกียร์ไม่ทันพวกนี้นะครับส่งผลเกี่ยวกับการเปลี่ยนเกียร์เหมือนกันนะครับแล้วนี่เป็นประเก็นใหม่นะครับเราจะเปลี่ยนประเก็นใหม่ให้เลยนะครับเพราะว่าถ้าใช้ประเก็นเก่ามันจะมีโอกาสรั่วซึมเพราะว่างานของที่ร้านจะรับประกันรั่วซึมเกียร์ให้6เดือนนะฮะที่มีการเปิดอ่างรับประกันการรั่วซึมที่อ่างเกียร์นะฮะ6เดือนนะครับถ้ามีการรั่วซึมเกิดขึ้นนะฮะกลับมาเคลมได้ฟรีนะฮะน้ำมันเกียร์ที่ขาดเราเติมให้ใหม่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ Pajero 8 speed นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกรองเกียร์แล้วก็ดูตรงนี้นะฮะที่เมื่อกี้เราชี้ให้ดูชุดวาล์ว body ที่สกปรกเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาฉีดล้างตัววาล์ว body ข้างล่างเนี่ยนะฮะตรงนี้เราเรียกว่าเรือนวาล์ว body นะฮะอันนี้จะเป็น solenoid valve จะใช้น้ำยาฉีดล้างทำความสะอาดข้างล่างให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแม่เหล็กดูก่อนนะครับ เป็นโคลนเหนอะเยอะเลยนะฮะเนี่ย เราจะฉีดเลย ฉีดไล่จากตรงให้ขาดก่อนนะครับ จะฉีดแค่รอบเดียวนะฮะ โคลนนี่มันเป็นเศษโลหะนะครับพวกนี้ เนี่ยเราจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทำไมเราถึงใช้น้ำยา TRW Cleaner นะครับเป็นตัวชะล้างเพื่อนๆเห็นไหมฮะคราบที่มันเป็นน้ำมันมันจะแห้งหายไปทันทีนะครับมันนี้มันก็จะไม่เกิดไขที่ก้นอ่างเรานะครับงานมันก็จะแห้งนะครับสามารถประกอบคืนได้ทันทีนะครับเดี๋ยวฉีดอีกครั้งนะครับประมาณนี้นะครับน้ำมัน โอเค ครับเมื่อกี้น้ำมันที่เราถ่ายออกจากอ่างเกียร์มานะฮะเดี๋ยวดูความสกปรกกัน ดูเหมือนไม่สกปรกนะครับ ยังมองเห็นออกสีแดงๆอยู่นะครับ ซูมเข้ามาในอ่างเห็นชัดๆนะครับว่าตอนนี้อ่างเรา clean and dry ก็คือสะอาดและแห้งแล้วนะครับเราก็ทำการใส่ประเก็นอ่างนะครับ ต้องไม่มีความชื้นนะครับอยู่ในอ่างนะครับ เพราะความชื้นจะเข้าไปในระบบเกียร์เรานะครับต้องแห้งๆนะครับเมื่อใส่ประเก็นอ่างเกียร์เสร็จเราก็จะทำการประกอบอ่างเข้าไปไส้กรองเราติดตั้งตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะแห้งๆนะครับไส้กรองเกียร์ตัวใหม่นะครับ โอเค ดูที่ทางอ่างนะครับแล้วก็วางขึ้นไปเลย แล้วก็ เอาน็อตตัวนึงแขวนไว้รอก่อนนะครับ แล้วเราก็ไล่น็อตแล้วก็ย้ำน็อตทุกตัวอีกทีนึงนะครับสำหรับน็อตเนี่ยมันจะมีค่าแรงขันของมันนะฮะอย่าขันแน่นมากนะฮะบางคนขันแน่นมากจนตะเกียงมันแตกนะครับหรือว่าถ้าขันไม่ได้แรงมันก็ไม่สามารถกันน้ำมันเกียร์ได้นะครับน้ำมันเกียร์ก็จะรั่วซึมนะครับ เพราะฉะนั้นอ่างเกียร์เราต้องมีการขันหลายรอบนะฮะรอบแรกเราจะเป็นการขันเข้าไปก่อนนะครับเพื่อประกอบ หลังจากนั้นเราก็จะมาขันไล่แรงอีกทีนึงรอบๆอ่างนะครับประมาณ 4-5 รอบครับเพื่อให้มันได้ค่าแรงที่เสมอกันทั้งรอบทุกตัวนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงที่จะใช้ประแจมือขันอีกทีนึงนะครับเพื่อเป็นการ QC นะครับไล่อีก2รอบนะครับเพื่อให้มั่นใจว่า น็อตทุกตัวนะครับมีค่าการขันที่แน่นพอดีเสมอกันทั้ง4ด้านของอ่างเกียร์ลูกสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แล้วหลังจากเราเสร็จสิ้นกระบวนการฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์นะครับหรือเปลี่ยนกรองเกียร์เสร็จแล้วก็จะเช็คดูว่ามีรอยรั่วไหมถ้าไม่มีรอยรั่วเราก็จะจบงานด้วยการล้างอ่างให้ลูกค้าทิ้งโดยการใช้ปืนฉีดน้ำฉีดน้ำมันเกียร์อ่างข้างนอกนะครับ ระบบค่อนข้างจะสะอาดเลยนะครับทีนี้ กระบวนการดันน้ำมันกลับเข้าระบบครั้งสุดท้ายนะครับก่อนจะทำการ รันเกียร์ทุกระบบนะฮะแล้วก็ถอดเครื่องฟอกเกียร์ออกแล้วก็เช็คระดับน้ำมันเกียร์อย่างถูกต้องนะครับ การเช็คล้นน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันที่เกินจากระบบมาเราต้องปล่อยออกนะครับ รูนี้เป็นทั้งรูเช็คล้นแล้วก็ รูถ่ายนะครับเป็น2จังหวะนะครับ Pajero 8เกียร์นะครับก็เสร็จสิ้นกระบวนการตรวจเช็ค flushing และฟอกเกียร์รถ Pajero Sport 8 speed นะครับตัวนี้ใช้เกียร์ตัวเดียวกับ Porsche Cayenne นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ8จังหวะนะครับส่งกำลังแบบฟันเฟืองนะครับ เบื้องต้นนะครับรถลูกค้าเข้ามามีอาการนะครับตอนแรกลูกค้าบอกไม่ได้สัมผัสถึงอาการที่มันผิดปกตินะครับเพราะว่า แจ้งว่ารถไม่มีอาการผิดปกติแต่จากการที่เราทดลองขับนะครับไมล์320,000นะครับเกียร์1ไปเกียร์2จังหวะมีการลากรอบเปลี่ยนเกียร์นะครับถ้าจะไม่เปลี่ยนเกียร์นะครับรถไม่มีกำลังนะฮะกำลังจาก1ไป2นี่ถ้าไม่มีกำลังนะครับหลังทำการฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์เปิดอ่างเปลี่ยนไส้กรองเกียร์นะฮะได้นำรถออกมาทดลองวิ่งนะครับช่วงส่งกำลังจาก1ไป2ช่วงการเปลี่ยนเกียร์นะครับรถมีกำลังอัตราเร่งดีขึ้นนะครับแล้วก็การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นนะครับเบื้องต้นนะฮะรถลูกค้าแจ้งเอารถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการนะครับซึ่งศูนย์บริการเนี่ยนะฮะเขาจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์รุ่นนี้ที่ 100,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ การถ่ายน้ำมันเกียร์แบบอ่างนะครับรุ่นนี้นะฮะจะออกแค่2ลิตรแต่สิ่งผิดปกติของรุ่นนี้นะที่เราถ่ายอ่างออกมานะครับออกมาได้ 3.8 ลิตรเลยนะฮะซึ่งอาจจะเป็น สิ่งผิดปกติที่เราคิดว่าอาจจะเกิดจากนะครับอาจจะนะฮะ การเปลี่ยนเกียร์ล้อรอบในครั้งนี้แล้วก็อาการอืดช่วงต้นนะฮะมันอาจจะมาจากการเติมน้ำมันเกียร์ที่เกินนะครับซึ่งในคลิปที่เราทำรีวิวไว้เนี่ยจะมีการเช็คล้นของอ่างน้ำมันเกียร์รุ่นนี้ก็คือเช็คระดับน้ำมันเกียร์นะครับซึ่งเป็นระดับที่ควรจะอยู่ในระดับที่ใช้งานนะครับซึ่งจะมีวิธีการตรวจเช็คตามมาตรฐานของโรงงานนะครับซึ่งบางทีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์บางทีช่างบางคนอาจจะไม่ชำนาญหรือว่าอาจจะเป็นเด็กฝึกเข้ามาใหม่อะไรประมาณนี้นะก็ไม่แน่ใจนะทำให้ระดับของน้ำมันเกียร์มันอาจจะคลาดเคลื่อนนะฮะเกินดีกว่าขาดคือถ้าเปรียบเทียบเนี่ยสองระดับของการวัดน้ำมันเกียร์ที่ผิดนะฮะยังไงเกินดีกว่าขาดอยู่แล้วแน่นอนก็คือถ้าขาดเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่คลัตช์จะไหม้เนี่ยสูงมากนะครับแต่ถ้าเกิดเกินนะฮะก็จะมีอาการผลข้างเคียงที่จะเสียตามมาเช่นกันแต่จะช้ากว่าและความเสียหายเนี่ยจะน้อยกว่าการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แบบขาดนะครับบางคันเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ผิดเช็คระดับผิดน้ำมันเกียร์ขาดไปหลายลิตรก็ทำให้ คลัตช์ไหม้นะครับวันเดียวฮะคลัตช์ไหม้เลยเจอมีนะครับสำหรับกลุ่มเพื่อนฝูงกันที่ไปทำแบบฟอกเกียร์ลูกค้าแล้วเช็คระดับน้ำมันเกียร์ผิดนะฮะส่วนน้ำมันเกินก็อย่างที่บอกมันเกิดแรงดันสูงนะครับในระบบเกียร์นะตอนนี้เราทำการ เช็คล้นอะไรตรวจให้เสร็จเรียบร้อยแล้วระดับมันเกียร์พอดีเป๊ะเลยนะฮะตอนนี้เราก็จะนำรถออกมาวิ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้นคันนี้อาการคือมันมีตั้งแต่ตอนออกตัวเรารู้อยู่แล้วนะครับก็ขับอยู่ที่ร้านออกตัวก็รู้แล้วว่าอาการที่มันอืดผิดปกติรอรอบซึ่งตอนแรกผมเอะใจว่าอาการที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะก็ตอนนี้ก็สันนิษฐานคร่าวๆนะฮะอาการตอนเปลี่ยนเกียร์จาก1ไป2อาจจะเกิดจากน้ำมันเกียร์ที่มันเกินมาค่อนข้างเยอะๆนะฮะเกินมาร่วม2ลิตรเลยนะครับเดี๋ยวจะลอง test วิ่งทางยาวดูการเปลี่ยนเกียร์8จังหวะของตัวนี้ดูนะฮะว่าเปลี่ยนเกียร์ปกติไหมนะฮะอย่างที่บอกนะฮะรถทุกคันก่อนรับบริการและหลังให้บริการเสร็จนะฮะผมจะต้อง test รถนะฮะไม่ใช่ทำเสร็จแล้วให้ลูกค้าลองออกไปวิ่งเองนะครับ ในกรณีที่เกียร์รถลูกค้านะฮะมา maintenance ธรรมดาอันนั้นไม่เป็นไรสำหรับรถที่มีเราสันนิษฐานว่าเกียร์น่าจะมีการผิดปกติมาเราก็ต้อง test ก่อนรับบริการแล้วก็ให้บริการเสร็จก็จะมา test อีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ เกียร์อัตโนมัติแบบ 8 จังหวะนะฮะก็จะมีการเปลี่ยนเกียร์ในจังหวะที่ไวขึ้นกว่าเกียร์แบบ 4 จังหวะนะครับเกียร์ 4 จังหวะเนี่ยรอบเครื่องยนต์มันค่อนข้างจะกำลังเครื่องยนต์มันจะสูงนะครับรถรุ่นใหม่ๆมันเขาเรียกว่าซีซีมันต่ำลงเขาเลยต้องให้รอยต่อของการเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลไม่มีการลากรอบเครื่องสูงจะทำให้เกิดการกระตุกของการเปลี่ยนเกียร์นะครับสังเกตรถรุ่นใหม่ๆก็จะมีเกียร์สูงสุดถึง10 speed นะฮะในเครื่อง 2.0 ของ Ford นะครับจะเป็นเกียร์รหัส 10R80 ซึ่งตัวนั้นระบายความร้อนด้วย oil warmer ที่แปะอยู่ข้างเกียร์ซึ่งมันระบายความร้อนไม่ทันเกียร์รุ่นนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องพังกันบ่อยเพราะว่าระบายความร้อนได้ไม่ดีนะฮะมา flush เกียร์ก็น้ำมันจะดำปิ๊ดกันหมดแล้วนะฮะต่างกับเกียร์ที่ระบายความร้อนโดยผ่านหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเกียร์กันเลย โอเคครับมาถึงตรงช่วงถนนที่มีความปลอดภัยที่เราจะทำการทดลองวิ่งนะครับเดี๋ยวเราจะจอดรถออกตัววิ่งใหม่นะครับแต่ทุกครั้งที่มีการออกตัวก่อนที่เราจะถ่ายคลิปเรารู้แล้วว่าการเปลี่ยนเกียร์มันไวขึ้นนะฮะคือรอบมันมามีกำลังขึ้นส่งกำลังได้ดีขึ้นนะครับคือก่อนหน้านี้เกียร์1ไป2นี่มันลากรอบเลย เกียร์ N นะครับเข้าดีนะฮะไม่มีการกระตุกอะไรเร่งออกตัวนะครับเกียร์1ดูรอบเครื่องยนต์นะฮะ2เห็นไหมเปลี่ยนเกียร์ไวแล้วฮะ3 4จังหวะรอบตกคือการเปลี่ยนเกียร์นะฮะ5 6เริ่มเร่งเครื่องแล้วนะครับ7 8โอเค เกียร์8มาตอน100กว่านะครับ โอเคฮะเปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลดีนะฮะส่งกำลังดีนะครับตอนนี้ อย่างที่บอกฮะเครื่องยนต์เป็นตัวสร้างแรงม้านะครับกำลังของเครื่องยนต์นะครับถ่ายทอดลงจากล้อสู่ถนนนะครับโดยผ่าน transmission นะครับก็คือระบบเกียร์หรือระบบส่งกำลังนั่นเองนะครับถ้าระบบเกียร์ของเรานะฮะทำงานได้ไม่เต็มร้อยนะครับก็เหมือนกับว่าเครื่องยนต์เราผลิตแรงม้านะครับสร้างแรงม้าไปแต่ถ่ายเทลงพื้นไม่ครบนะครับเครื่องยนต์ก็จะทำให้ ระบบของการส่งกำลังจะทำให้เกิดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเกิดขึ้นอย่างสมมติรถท่านเนี่ยเครื่องยนต์สร้างแรงม้ามาควรจะวิ่งได้100ใช่ไหมฮะแต่มันกลับทำให้เราวิ่งได้แค่70-80รอบเครื่องยนต์ที่มันหวดขึ้นมาแล้วมันถ่ายเทแรงม้าลงพื้นไม่ครบเนี่ยฮะก็เกิดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงโดยเปล่าประโยชน์ไปนะครับ คันนี้อัตราทด8 speed สังเกตความเร็วนะฮะรวมๆจะ120รอบเครื่องยนต์อยู่ประมาณ 2,000 นะครับ8 speed นะครับ ถือว่าประหยัดเชื้อเพลิงมากนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport ตัวนี้นะครับเกียร์คนละตัวกับไททันนะฮะไททันแค่6 speed นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากด้วยนะครับฟอกและ flushing น้ำมันเกียร์ร้าน Star Wash and Service นะฮะจำหน่ายผลิตภัณฑ์นำเข้าจากต่างประเทศเท่านั้นนะครับเป็นตัวแทน SK6 จากประเทศเกาหลีนะครับโรงงานผลิตน้ำมันโรงงานผลิตน้ำมันใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับแล้วก็ Liqui Moly นะครับตัวแทน Liqui Moly เยอรมันจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศเยอรมันเลยนะครับ Liqui Moly